สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ PTS Focus ไต้หวันประจำวันที่ สิบเอ็ด ธันวาคม กับดิฉันพรยานีงามจรัสฤทัย เริ่มต้นข่าวแรกวันนี้กระทรวงกลาโหมไต้หวันรายงานว่า พบเครื่องบินรบของจีน ห้าสิบสาม ลำ เรือรบ สิบเอ็ด ลำ และเรือของทางการจีนอีก แปด ลำ ในบริเวณช่องแคบไต้หวัน นักวิชาการวิเคราะห์ว่าจีนจะสร้างเครือข่ายปิดล้อมไต้หวัน การระดมกำลังครั้งใหญ่นานถึง เจ็ดสิบ วัน มีเป้าหมายที่แท้จริง คือสร้างแรงกดดันในช่วงเปลี่ยนผ่านรัฐบาลของสหรัฐ
พรรคคอมมิวนิสต์จีนไม่ได้ประกาศว่าจะซ้อมรบทางทหาร แต่ได้เคลื่อนกำลังพลไปยังช่องแคบไต้หวัน กระทรวงกลาโหมประกาศเมื่อวันที่ สิบเอ็ด ธันวาคมว่า หน่วยสอดแนมพบเครื่องบินรบ ห้าสิบสาม ลำ ในจำนวนนี้ ยี่สิบสาม ลำล้ำแนวกึ่งกลางช่องแคบมุ่งไปทางทิศเหนือ ตะวันตกเฉียงใต้และตะวันออก นอกจากนี้ยังพบเรือรบ สิบเอ็ด ลำและเรือราชการอีก แปด ลำ แล่นอยู่บริเวณช่องแคบไต้หวัน เมื่อพิจารณาจากการวางแนวการฝึกซ้อมของกองทัพ พี แอล เอ วิเคราะห์ได้ว่าจีนต้องการสร้างแนวปิดล้อมไต้หวัน
应该要去注意的是他实际兵力的调动，而不是他有没有使用这一个联合利剑的这个代号。
ผู้เชี่ยวชาญวิเคราะห์ว่าครั้งนี้พรรคคอมมิวนิสต์จีนไม่ใช่รหัสทางการทหารใดๆ
在航行过程中不断做出挑衅动作，
จุดประสงค์คือการฝึกซ้อมปิดล้อมไต้หวัน
令现场气氛陡然紧张。
การระดมและการวางกำลังของกองทัพจีนในครั้งนี้ก็มีขนาดใหญ่กว่าการซ้อมรบครั้งที่แล้ว
主要那就是加减速比较明显，也是高速航行。
แต่ไม่มีการประกาศเสียงดังเหมือนที่ผ่านมา
因为涉及到我们自己的内地规划，也是一个高速航行的一个特点，
เจ้าหน้าที่ความมั่นคงวิเคราะห์ว่าการจัดสรรพกำลังของจีนในครั้งนี้นานถึง
所以说呢，它加速的时候也相应的要减轻加速带点动力。
เจ็ดสิบวัน โดยอ้างการไปเยือนต่างประเทศของประธานาธิบดีไล่ชิงเต๋อ
虽然我们体积相对比较小，但是作为
จุดประสงค์ที่แท้จริงก็คือสร้างแรงกดดันในช่วงเปลี่ยนผ่านของรัฐบาลสหรัฐกองทัพไต้หวันกล่าวว่าได้เริ่มเตรียมการซ้อมรบเพื่อรับมือกับการคุกคามของศัตรูแล้ว โดยกองทัพอากาศนำเฮลิคอปเตอร์โจมตีอาปาเช่และเครื่องบินขับไล่ ไอ ดี เอฟ ออกฝึกซ้อมร่วมกัน กองพลทหารราบที่ สองหกเก้า หน่วยที่ สิบเอ็ด ฝึกซ้อมด้วยกระสุนจริง ส่วนเรือรบซูอ้าวที่ฐานทัพเรือจีหลงก็ถูกโจมตี เคลื่อนตัวออกสู่ท่าเรือซูอ้าวเมืองอีหลาน เรือรบไต้หวันเข้าออกท่าเรือบ่อยครั้งจนเป็นที่จับตามองโดยทั่วไปนอกจากนี้ที่เกาะลุ่ยเต่ากองทัพไต้หวันส่งเฮลิคอปเตอร์ต่อต้านเรือดำน้ำรุ่น เอส เจ็ดสิบ ซี มุ่งไปยังพื้นที่ทางทะเลภาคตะวันออกเพื่อฝึกซ้อม รัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมสหรัฐลอยออสติน ได้ไปเยือนญี่ปุ่น แสดงความห่วงใยต่อสถานการณ์บนช่องแคบไต้หวัน พร้อมตำหนิกองทัพจีนที่แผ่ขยายและคุกคามความมั่นคงในภูมิภาคอย่างรุนแรง
โบนัสเฉลี่ยปีนี้สูงถึง หนึ่งจุดสามเก้า เดือน เป็นตัวเลขที่สูงที่สุดในรอบ สิบหก ปี โดยอุตสาหกรรมที่ได้โบนัสสูงที่สุดคือภาคการเงิน และอุตสาหกรรมอาชีพที่ได้โบนัสน้อยที่สุดคือการสื่อสารมวลชน
ใกล้จะหมดปีแล้วมนุษย์เงินเดือนใส่ใจมากที่สุดนั่นก็คือเงินโบนัส ตามการสำรวจของเว็บไซต์ธนาคารทรัพยากรมนุษย์ บริษัทที่แจกโบนัสสูงสุด สาม อันดับแรกได้แก่ ภาคการเงิน สองจุดแปดสาม เดือน ภาคการขนส่ง สองจุดสองห้า เดือน และภาคเทคโนโลยี สอง เดือน ส่วนบริษัทที่แจกโบนัสน้อยสุด สาม อันดับได้แก่ ภาคสื่อสารมวลชน ศูนย์จุดสี่สี่ เดือน ภาคการศึกษาและวัฒนธรรม ศูนย์จุดห้าหก เดือน และภาคการเกษตร ประมงและเหมืองแร่ ศูนย์จุดแปดสาม เดือนโบนัสปีนี้เฉลี่ยอยู่ที่ หนึ่งจุดสามเก้า เดือน สูงกว่าปีที่แล้ว ศูนย์จุดศูนย์เจ็ด เดือน หรือ สองจุดหนึ่ง วัน สร้างสถิติใหม่ในรอบ สิบหก ปี ศูนย์จัดหางานวิเคราะห์ว่า ปัจจัยหลักคือการได้รับผลกระทบจากปัญหาขาดแคลนแรงงาน ซึ่งบริษัทต่างๆต่างคิดหาวิธีคงแรงงานเดิมและดึงดูดแรงงานใหม่เข้ามา
部分内外销产业，其实大家因为缺工的一个问题，所以呃势必要祭出比较优渥的这个年终奖金来留才。
จากการสำรวจพบว่าปีนี้บริษัทกว่า เก้าสิบสองเปอร์เซ็นต์ แจกเงินโบนัส และบริษัทเห็นว่าปัจจัยหลักที่ส่งผลต่อเป็นเงินโบนัสที่ให้ต่อพนักงานนั้นก็คือกำไรบริษัท ผลงานของแต่ละคน และระยะอายุงาน
ในช่วงฤดูมรสุมลมตะวันออกเฉียงเหนือ ชายฝั่งตะวันออกมีคลื่นลมแรง มักจะพบสิ่งมีชีวิตในทะเลถูกพัดขึ้นฝั่ง เมื่อเร็วๆนี้เขตอนุรักษ์ฟู่ซานเมืองไถตง พบแมงกะพรุนไฟหมวกโปรตุเกส ซึ่งถือว่าเป็นสัตว์ทะเลที่มีพิษร้ายแรงอันดับสามของโลก ถูกคลื่นซัดขึ้นฝั่ง ช่วงที่ผ่านมาในเขตอนุรักษ์ประมงฟู่ซานเมืองไถตง พบฝูงแมงกะพรุนถูกซัดขึ้นหาดจำนวนมาก อาสาสมัครออกลาดตระเวนเก็บกวาดทุกเช้า สำนักงานเกษตรไถตงระบุว่า มักจะพบแมงกะพรุนไฟหมวกโปรตุเกสเหล่านี้ตามชายฝั่งเขตฮัวเหลียนและไถตงในช่วงฤดูมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือในฤดูหนาว ทั้งนี้ประชาชนควรระมัดระวังเพราะแมงกะพรุนไฟหมวกโปรตุเกสถึงแม้ตายแล้วแต่ยังคงมีพิษอยู่ แม้ภายนอกจะเหมือนฟองสีน้ำเงินสีสันสวยงาม แต่ถ้าหากสัมผัสอาจเป็นอันตรายต่อผิวหนังและอาจร้ายแรงถึงขั้นเสียชีวิตได้ ตั้งแต่วันที่ สิบ ธันวาคมเป็นต้นไป กรมอุตุนิยมวิทยาจะเริ่มให้บริการการพยากรณ์อากาศอย่างละเอียด โดยจะมีการให้ข้อมูลการพยากรณ์อุณหภูมิ ความชื้น แบบรายชั่วโมง รวมถึงมีการคาดการณ์ปริมาณน้ำฝนล่วงหน้า สาม วัน อัปเดตทุกๆ สาม ชั่วโมง
เปิดแอปพยากรณ์อากาศทราบอุณหภูมิทุกชั่วโมง บริการพยากรณ์อากาศแบบประณีตของกรมอุตุนิยมวิทยาให้บริการระบบออนไลน์แล้ว มีการคาดการณ์อุณหภูมิและความชื้นแบบรายชั่วโมงใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง และพยากรณ์โอกาสที่ฝนจะตกในอีก สาม วันข้างหน้า อัปเดตทุกๆ สาม ชั่วโมง บริการนี้จะถูกคำนวณอย่างแม่นยำโดยซูเปอร์คอมพิวเตอร์รุ่นใหม่ล่าสุด และกรมอุตุนิยมวิทยาพัฒนาและวิเคราะห์ข้อมูลขั้นสูงอย่างต่อเนื่อง นอกจากใช้เทคโนโลยี เอ ไอ มาพัฒนาแล้ว ยังเสริมประสิทธิภาพของระบบพยากรณ์อีกด้วย
A I 的应用非常多元哈，我们在非常非常多的气象领域，从观测、资料品质控管，有非常多都有应用到相关的科技。
กรมอุตุนิยมวิทยาหวังการบริการรูปแบบใหม่จะสามารถช่วยประชาชนรับมือกับสภาพอากาศสุดขั้วได้ทันท่วงที หลีกเลี่ยงอุณหภูมิสูงในตอนบ่ายของหน้าร้อน แต่บริษัทพยากรณ์อากาศภาคเอกชนวิเคราะห์ว่า ถึงแม้ว่าคอมพิวเตอร์จะยกระดับการพยากรณ์อากาศแบบรายชั่วโมง แต่การตรวจสอบโดยคนก็ยังสำคัญมาก ซึ่งหวังว่ากรมอุตุนิยมวิทยาจะพัฒนาการพยากรณ์ได้อย่างแม่นยำและรวดเร็ว รวมทั้งสอดคล้องกับสภาพของแต่ละท้องที่ เพื่อป้องกันสาธารณภัยได้อย่างทันท่วงที
以我们在防灾的角度来说，是越细致越好。
บริษัทพยากรณ์อากาศภาคเอกชนวิเคราะห์ว่า เทคโนโลยีการพยากรณ์อากาศของทางการของไต้หวันเป็นอันดับต้นๆของเอเชีย แต่จะต้องให้บริการที่แม่นยำกว่านี้ ปัญหาขาดแคลนบุคลากรเป็นความท้าทาย แต่กรมอุตุนิยมวิทยาก็ยอมรับว่า เทคโนโลยีการพยากรณ์ลมฝนในปัจจุบันนี้ยังมีข้อจำกัดที่ค่อนข้างมาก แต่ก็จะดีขึ้นตามความก้าวหน้าของเทคโนโลยี
เฮติพันธมิตรของไต้หวันมีเหตุการณ์ความรุนแรง เผา ฆ่า ปล้นสะดม จนเป็นข่าวอยู่บ่อยครั้ง เมื่อวันที่ เก้า ธันวาคมที่ผ่านมา สำนักนายกรัฐมนตรีเฮติรายงานว่า หัวหน้ามาเฟียก่อเหตุสังหารชาวบ้านในเมืองซันซิตี้ หนึ่งร้อยแปดสิบ ราย เพราะสงสัยว่าลูกของเขาป่วย เนื่องจากโดนทำคุณไสย เมืองซันซิตี้ที่ตั้งอยู่ทางชายฝั่งตะวันตกของกรุงปอร์โตแปรง นครหลวงของประเทศเฮติ เกิดเหตุสังหารหมู่ครั้งใหญ่ที่มีผู้เสียชีวิตราว หนึ่งร้อยแปดสิบ คน โดยเหตุการณ์นี้เกิดจากหัวหน้าแก๊งติดอาวุธ นายโมเนล มิคาโนเฟลิกซ์ เชื่อว่าลูกชายของเขาล้มป่วยเนื่องจากถูกหมอผีทำคุณไสย หลังจากที่เขาได้ฟังคำกล่าวอ้างจากนักบวชวูดูในพื้นที่ จึงก่อเหตุสังหารหมู่ในช่วงวันที่ หกถึงแปด ธันวาคม โดยเหยื่อส่วนใหญ่จะถูกสังหารด้วยมีดหรือของมีคมหลังเหตุการณ์นี้ทางสำนักนายกรัฐมนตรีเฮติมีการออกแถลงการณ์ตามจับผู้ก่อเหตุมาลงโทษและกวาดล้างแก๊งมาเฟียให้สิ้นซาก ขอบคุณที่ติดตามชม PTS Focus ไต้หวันในวันนี้นะคะ เราจะลาคุณผู้ชมไปด้วยภาพของการแข่งขันดริฟต์รถ แล้วอย่าลืมติดตามรับชมได้ใหม่ทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์เวลาเดียวกันนี้ สวัสดีค่ะ